มาตอบคำถามนะครับสำหรับคนที่ถามว่าพัดลมตัวนี้ซื้อที่ไหนนะครับ จากคลิปก่อนหน้าที่ผมรีวิวไปนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายฟังนะครับ ว่าพัดลมตัวนี้มันมีข้อดียังไงทำไมถึงเลือกมาใช้ ข้อดีข้อแรกนะครับ พัดลมตัวนี้เขาหน้ากว้างอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ นี่เทียบกับมือผมใบพัดเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 9 ใบนะครับ สามารถถอดเนี่ย เขาจะมีกิ๊บล็อกแบบนี้นะครับ สามารถถอดออกมาทำความสะอาด ตัวพัดลมได้นะก้มเงยได้แบบนี้เลยนะครับ ก้มได้สุดแบบนี้เลยนะ สามารถใช้เป็นพัดลมเพดานอย่างนี้ก็ได้หมุนได้ 360 องศาเลยนะ หมุนได้รอบตัวเขาเองเลยนะครับ ตอนได้มานะครับ ตัว ซ็อกเก็ตสำหรับตัวเสียบที่จุดบุหรี่เขาจะเป็นแบบนี้นะ ตัวสายนี้จะเอาไว้สำหรับแปลงไฟจาก power bank นะครับ ให้สามารถเสียบกับพัดลมตัวนี้ได้นะ เดี๋ยวผมลองหาพิกัดให้ก่อนนะครับ ว่าตัวสายเนี่ยพอจะหาให้ได้ไหม ถ้าหาให้ได้เดี๋ยวผมจะปักไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะ เป็นแบบ volume แบบนี้นะครับ ทดลองเสียบไฟบ้านให้ดูนะครับ พิกัดของพัดลมตัวนี้เดี๋ยวผมปักไว้ให้ที่ตะกร้าด้านล่าง